รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับ พบกับรายการแทนคุณแผ่นดิน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงพลังแห่งการคิดดีทำดี อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการถ่ายทอด เพาะพันธุ์การทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้แนวความคิดและแรงบันดาลใจจากเราคนดีที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรามากมาย คนแรกที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ ก็คือปราชญ์บ้านดิน หรือมนุษย์บ้านดิน คุณโจน จันใด ผู้ที่ซึ่งมีแนวความคิดในการใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง การที่เราจะมีบ้านได้สักหลังหนึ่งนั้น หลายคนอาจจะคิดว่าต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี หรือไม่ก็ต้องเก็บเงินก้อนใหญ่ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้การสร้างบ้านนั้นเป็นหน้าที่ของสถาปนิกวิศวกรและช่างผู้ชำนาญการ แต่มีแนวความคิดหนึ่งที่ว่านกยังสามารถสร้างรังของมันเองได้ แล้วเราเป็นคนทำไมจะสร้างบ้านด้วยมือของเราเองไม่ได้ ด้วยแนวความคิดนี้นำไปสู่การคิดมีบ้านโดยไม่ต้องรอเวลา โดยไม่ต้องรอมีเงินมากมาย เป็นความคิดที่ชวนให้เราหันกลับไปสู่รากเหง้าความเป็นมนุษย์ จากผู้ชายที่ชื่อโจน จันใด แล้วบ้านดินเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
บ้านดินเกิดขึ้นจาก หลังจากกลับไปอยู่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ได้แต่งงานกับ เมียเก่าคนหนึ่งคนแรกนะ ก็ อยู่ด้วยกันพักเจ็ดปีในที่สุดเขาก็อยากจะ ให้ผมไปอยู่อเมริกาด้วยพอพอดี ผมก็ไม่อยากไปแต่ก็เลยไปไปไปที่ไปอยู่สองปีแล้วก็กลับมาก็ก่อนกลับมาก็เลยได้ปั่นจักรยานเที่ยวได้ไปเห็นบ้านดินที่นนท์ ก็เลยรู้สึกชอบประทับใจมากเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุแต่เข้าไปข้างในมันเย็นมาก ก็เลยสนใจที่จะกลับมาทำที่บ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บก็เลยลองทำดูปรากฏว่ามันง่ายมากเลย ทำบ้านแค่สองชั่วโมงต่อวันตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า สามเดือนผ่านไปผมได้บ้านหนึ่งหลัง
โอ้นี่ หลังที่เราจะไปสร้างกัน แล้วการสร้างบ้านดินหลังหนึ่งนี่มันต้องใช้เงินเยอะไหมครับเนี่ย
อ่าแล้วแต่จริงๆแล้วแล้วแต่อยากจะจ่าย
ยังไงจากจะจ่าย
ก็คือเราอยากจ่ายมาก เราก็จ้างคนทำ
อ๋อ
หรือไม่ก็ซื้อวัสดุที่แพงๆมาใช้ บ้านบางหลังเนี่ยราคาบ้านไม่เท่าไหร่ แต่หน้าต่างบานเดียวเนี่ยอาจจะหลายหมื่นบาทได้
เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านของคุณโจน จันใดกันครับ แกอนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับมาดูกัน โอ้ นี่ความรู้สึกแรกที่เข้ามานี่เย็นวาบเข้ามาเหมือนติดแอร์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ไม่ได้ติดแอร์นะครับไม่มีแอร์นี่เป็นบ้านที่คุณโจน จันใดอยู่จริงปัจจุบันนี้นะครับ
คนทุกวันเนี่ยมองไปทั้งทุกที่รอบตัวเราก็จะเห็นคนทำงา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 นหาเงินหาเงินแม้แต่ตัวเองเนี่ยไม่เคยสนใจตัวเองเลยนะ ทำงานแทบล้มแทบตายไม่ได้สนใจสุขภาพเลย เราไปซื้ออาหารแย่ๆมากินนะทำงานแทบตายแทนที่จะสนใจสุขภาพแทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาหารอินทรีย์มากินแต่เราก็กินขยะเป็นอาหารใช่ไหมถึงแม้เป็นไข้ทำงานไม่ได้ร่างกายบอกว่ามันร้อนมากแล้วนะต้องหยุดนะไม่พักไม่ได้เราก็ต้องไปกินพาราเซตามอลแล้วก็ทำงานต่อนั่นหมายความว่าเราทำงานหนักจนไม่เลยไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยแล้วเราทำเพื่อใครอ่ะคือเราถูกฝึกมาเพื่อที่จะไปเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรทีเนี้ยมันทำให้ผมเริ่มมาคิดว่า ทำไมคนต้องทำงานแปดชั่วโมงต่อวันแล้วไม่พอกินสำหรับคนคนเดียว ในเมื่อเราทำแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวันเนี่ยเราเลี้ยงคนหกคนได้อย่างเหลืออยู่เหลือ
ความสุขที่เขาค้นพบนั้นไม่ใช่แต่เฉพาะเพื่อตัวเองแค่นั้นเขายังแบ่งปันความสุขเหล่านี้ให้กับเพื่อนมนุษย์อีกด้วยเช่นเดียวกับเรื่องราวของเรือจ้างเติมเต็มรัก คุณแม่ผ่องศรีศรีบุญลือ นางฟ้าของน้องๆออทิสติกผู้หญิงที่มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยการให้แห่งบ้านเติมเต็มจังหวัดขอนแก่น แม่ผ่องศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาตลาดแต่เช้าเลย
ค่ะก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่จะต้องซื้ออาหารไปเลี้ยงเด็กๆค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มาซื้ออะไรครับเนี่ยน้ำเต้าหู้
ค่ะ น้ำเต้าหู้แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเมืองขอนแก่นนะคะ
ซื้อเยอะไหมครับเนี่ย
อ่าวันนี้แม่จะซื้ออันนี้ไปเลี้ยงลูกๆ
พี่ครับ คุณแม่ผ่องศรีแกมาซื้อบ่อยไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
อ๋อทุกๆเช้าประมาณนั้นเลย
เอาเอาทั้งสามอันเลยนะลูกนะ
คุณแม่ซื้อซาลาเปากับน้ำเต้าหู้ไปแจกเด็กๆครับ
ค่ะ
คุณแม่ผ่องศรีครับ
ค่ะ
คุณแม่เกษียณจากอายุราชการมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
จากราชการก็สิบสี่ปี
เกษียณออกมาสิบสี่ปีแล้วแล้วคุณแม่เป็นรับราชการครูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นครูอยู่กี่ปีครับเนี่ย
เป็นครูอยู่ยี่สิบห้าปี
โอ้ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ตั้งแต่อายุสิบแปดปี
แล้วคุณแม่เป็นครูอะไรครับสอนโรงเรียนอะไร
สอนอยู่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นสอนเด็กหูหนวก ใช้ภาษามือค่ะ
พวกเขาไม่ได้ยิน
ค่ะ
น้องๆนักเรียนไม่ได้ยิน
ค่ะไม่ได้ยินค่ะ
คุณแม่ผ่องศรีได้อะไรจากความเป็นครูของตัวเอง
เป็นความภาคภูมิใจใน ในแบบอย่างเนาะแม่แม่จะสร้างแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลานความเป็นครูนั้น ความมีระเบียบความมีวินัย ความ ตรงต่อเวลาเราได้ยึดถือ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนั้น แม่ได้ถ่ายทอดออกมาสู่ลูกหลานถึงแม้เขาจะเป็นเด็กพิการก็ตาม เรื่องเหล่านี้นี่แม่ไม่เคยเว้นเลยเรา ปลูกฝังปลูกฝังยังไม่พอนะคะ ปลูกจิตสำนึกของความเป็นคนไทยให้แก่ลูกหลานเหล่านี้ด้วย วันนี้เด็กๆจะสวดมนต์แผ่เมตตานะคะให้แก่ตัวเอง ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมหรือยังคะลูกพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่าคุณยายมาแล้วค่ะ โม ตัสสะภะคะวะ ถึงแม้ว่าบ้านเราเล็กๆก็ตามนะคะคุณยายก็ได้ปลุกจิตสำนึกของความเป็นไทยรู้จักเพลงไทยรู้จักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราวันนี้เราจะให้เด็กเล่นโชว์เพลงอะไรนะพี่พี บทเพลง บทเพลงพระราชนิพนธ์ลองดูสิลูกอ่ะ เอา
ผมอยากเข้ามาทำกิจกรรมคุณแม่แนะนำได้ไหมว่าผมจะทำอะไรกับน้องๆได้บ้าง
ตัวของคุณถึงแม้จะไม่มีอะไรก็ตามตัวของ คุณน่ะจะเป็นอุปกรณ์ที่ชั้นเลิศมาก
เป็นยังไงครับคุณแม่
หนึ่งมาเล่านิทาน
อ๋อเพียงแค่มาแต่ตัวก็มาทำกิจกรรมกับน้องๆได้แล้ว
ค่ะ หรือมาร้องเพลงให้เด็กฟัง หรือว่ามาเล่าเรื่องอย่างสิ่งแวดล้อมเนาะ เด็กๆอยากจะรู้มากว่าเอ๊ะทำไมดาวมันอยู่บนท้องฟ้ามันลอยได้อะ ทำไมดวงอาทิตย์ที่มันมันทำไมมีความร้อน ดวงจันทร์มันทำไมส่องแสงได้เขาต้องการเขาต้องการนะฮะ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาก็ได้มีตัวของคุณมาเขาก็จะสนใจมาก จะมีความสุขมากคนหน้าใหม่ๆเข้ามาจะเด็กๆจะมีความสุข
เคยมีเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆ ที่ยังอยู่ในความทรงจำนะถึงขนาดที่คิดจะทำให้คุณแม่ท้อมีบ้างไหมครับ
มีค่ะเราได้ขอเงินเงินทุนจากแหล่งต่างๆโดน feedback กลับมาที่ที่ไม่ค่อยดีนะคะนั่นคือสิ่งที่เรา ร้องไห้ลูกแม่ร้องไห้ออกมาว่าแผ่นดินนี้ ไม่ใช่ของแม่คนเดียว ทำไมแม่จะต้องมาแบกหนักมากเหลือเกิน
แม่ผ่องศรีมีหลักคิดในการดำเนินชีวิตยังไงครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อรับปากกับใครแล้ว ทำให้ดีที่สุดเหมือนแม่ให้สัญญากับเด็กๆในวันนี้นะ แม่จะทำให้ดีที่สุดจนกระทั่งสิ้นลมหายใจของแม่นะความสุขที่แม่หามาตลอดชีวิตไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นเป็นสิ่งที่ แม่ทำให้ความเป็นมนุษย์ของเขา สมบูรณ์ขึ้น
การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและเผื่อแผ่สิ่งที่ตัวเองมีเพื่อเติมเต็มชีวิตให้กับผู้อื่น นับเป็นการให้ที่นำมาซึ่งความสุขของทั้งผู้ให้และผู้รับ เป็นการทำความดีที่ควรค่าแก่การยกย่องอย่างยิ่งสำหรับเรือจ้างที่ชื่อคุณแม่ผ่องศรีศรีบุญลือ มาถึงอีกหนึ่งเรือจ้างครับ ที่ผันชีวิตตัวเองจากข้าราชการครู ใช้ชีวิตสวนกระแสสังคมยอมละทิ้งทุกอย่างของชีวิตที่เคยมี มาเป็นเกษตรกรแบบพอเพียง อาจารย์เกษมสมชายจังหวัดเลยครับ
ความฝันของผมคืออยากเห็นคนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับทุกหมู่บ้านมีสักสองสามคนทั่วประเทศนี้ก็สิ่งแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นละสุขภาพคนก็จะดีขึ้น แนวคิดในการดำเนินชีวิตคือพยายามเข้าหาธรรมชาติให้ให้ให้ได้ธรรมชาติให้มากที่สุดเพราะว่าโลกมันวิกฤต สิ่งแวดล้อมมันมันมันถูกทำลายไปเรื่อยๆมันก็จะมีปัญหาเรื่อยๆ ถ้าเกิด สมมติถ้าอยู่ในเมืองแล้วไฟดับ เราจะมีทุกข์ละ ถ้าถ้าถ้าที่นี่ไม่มีไฟเราเราไม่มีเตาแก๊ส เราใช้ฟืน เราทำกับข้าวเองทำปลูกข้าวทำอะไรเองเราไม่มีเงิน เราก็อยู่ได้
ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์เกษมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์มาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับเนี่ย
ก็สิบกว่าปีแล้วครับ
อยู่ที่ผานกเขาเนี่ยนะครับ
ครับครับผม
ดูพื้นที่นี่อาจารย์มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ยที่นี่
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มียี่สิบแปดไร่ครับก็ จะแบ่งเป็นโซนโซนโซนมีมีปลูกข้าว มีปลูกผักอินทรีย์แล้วก็มีผลไม้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคอกม้าครับ คอกม้าอยู่เกือบสิบไร่อะครับคอกม้าก็ให้มันวิ่งอยู่ข้างใน
เรียกได้ว่าทั้งทำเกษตรกรรมด้วยและก็เลี้ยงม้าด้วย
ครับ
เรียกได้ว่าทั้งพื้นที่ในนี้ คือดูแลตัวเองได้ทั้งหมดเลย
ครับครับมันจะเกื้อกูลกันก็ปุ๋ยก็ปุ๋ยขี้ม้าก็เอามาใส่ผัก แล้วก็เศษผักแล้วก็หญ้าที่เราแปลงหญ้าก็เอาปุ๋ยขี้ม้าไปใส่แล้วก็เอามาให้ม้ากิน
อาจารย์ก็ ทั้งวันทั้งคืนก็อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยครับเนี่ยนอนอยู่นี่เลย
ครับอยู่
ที่นี่คือบ้านของอาจารย์เลย
ครับครับผม
โอ้นี่ดูมองไปทางไหนก็เป็นผืนนาป่าเขา
ครับตรงตรงนั้นก็จะเป็นเป็นวิวผาสามยอดกับผานกเขา
แล้วม้าของอาจารย์เนี่ยเลี้ยงมันยังไงเหรอครับเนี่ย
เป็นม้าไทยนะครับก็มันก็จะกินง่ายกว่ากินง่ายกว่าม้าฝรั่งก็ให้อาหารเช้าเย็นครับ
อืม ครับ
ไก่ฟ้า
จากคนที่เคยทำอาชีพมามากมายหลายอย่างเลยเนี่ยแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ตอนที่อยู่กรุงเทพมันมันรู้สึกอิ่มตัวแล้วนะครับก็เลยอยากหันเข้ามาหาธรรมชาติแล้วก็คนเราเดี๋ยวนี้มันเป็นลักษณะทุนนิยมสิ่งทุนนิยมกับบริโภคนิยมมันมารวมกันแล้ว สิ่งแวดล้อมมันจะถูกทำลาย สิ่งแวดล้อมมันจะถูกทำลายแล้วถ้าเราไม่เตรียมไว้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราไม่มีเงินสักบาท คนในเมืองจะอยู่ไม่ได้ละแต่อยู่ที่นี่อยู่ได้มีอาหารครบห้าหมู่อยู่ในไร่นะเราเราก็มาเตรียมตรงนี้ไว้
เราเรียกมันว่าอะไรนะครับอาจารย์
อ่าตะบันน้ำ
ตะบันน้ำ
มันมีสองตัวครับตัวนี้ตัวนี้หยุดไปแล้วเดี๋ยว
มันทำงานยังไงครับ
อ่า ตรงนี้ มันทำงานอย่างนี้ตรงนี้เป็น เป็นถังลม ถังลมทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วตรงนี้เป็นเป็นอ่าการกลับทำเอาเองนะครับเป็นการกลับคือ
เพื่อไม่ให้น้ำมันกลับ
ครับน้ำเข้าได้อย่างเดียวออกไม่ได้
หรือยังไง เข้าได้อย่างเดียว
ครับตรงนั้นเป็นถังอัดน้ำเข้ามาในถังลม
ครับ
พอ พอน้ำเข้ามาในในถังลม ลมมันถูกบีบ แน่น
ครับ
ลมมันข้างมันก็ถีบน้ำออกมันออกไม่ได้ พอมันออกไม่ได้เราก็
มันก็เป็น pressure
ครับเราก็เจาะ ข้างๆให้มันออกไปทางนี้ไปใช้ พอความหนาแน่นมันปกติมันก็เข้าอีกข้างในมันก็ขยับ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 อยู่ตลอด
อยู่ด้วยกันมาก็รู้สึกว่า แกจะเป็นคนดีคือดีมากแบบ มีแต่ให้ตลอดอ่ะคือ ชาวบ้านหรือว่าคนที่เข้ามาดูงานหรือว่าลูกศิษย์ความรู้หรือว่า สิ่งไหนที่แกมีอ่ะคือแกจะให้ให้ให้ชาวบ้านหรือว่าให้ลูกศิษย์โดยที่ไม่คิดค่าตอบแทนอ่ะก็คือตรงนี้คือส่วนดีของแกคือ แกมีแต่ให้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่ด้วยแล้วมีความสุขไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ความฝันของผมคืออยากเห็นคนที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับทุกหมู่บ้านมีสักสองสามคน นี่ก็ทั่วประเทศนี่ก็ สิ่งแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นแล้วสุขภาพคนก็จะดีขึ้น คือคือทุกวันนี้ครับก็ทำ ก็ยังยัง ยังถือว่ามีความสุขปกติอยู่คือการทำงานของผมก็เหมือนกับ การได้พักผ่อนคือ ที่ก็คือพักผ่อนแล้วเพราะว่าเราบางคนถ้าอยู่อยู่ในเมืองเนี่ย เขาเขาไม่มีม้าเขาไม่มีวิวเขาไม่มีน้ำตก เขาไม่มีภูเขา แต่ของผมมีทุกอย่างตื่นขึ้นมาก็เจอแล้วเขาก็เหมือนกับได้สันทนาการมีได้พักผ่อนทุกวัน ก็ไม่เหนื่อยครับ ครับผมนี่ก็นี่คือความสุขครับ
สิ่งที่เห็นได้จากทุกๆกิจกรรมที่อาจารย์เกษมทำก็คือ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ทำให้กับตนเองหรือว่าความสุขที่อาจารย์เกษมได้ทำสิ่งนั้นให้กับคนอื่นครับเช่นเดียวกับเทพแคนแห่งแดนอีสานอาจารย์สมบัติสิมล่าหมอแคนฝีมือดีของเมืองไทย ผู้ที่ซึ่งแม้ว่าเขาจะอยู่ในโลกของความมืดมิด แต่ด้วยจิตใจของการเป็นผู้ให้เขาก็พร้อมที่จะถ่ายทอดสอนวิชาการเป่าแคนให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้ใช่พ่อสมบัติหรือเปล่าครับ
ให้พ่อสมบัติเองครับผม
สมบัติสิมล่า
สมบัติสิมล่าครับผมโตเป็นๆเลยครับผม
เทพแคนแห่งแดนอีสาน
ครับผม
โอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตอนนี้อายุก็ห้าสิบเอ็ดปีครับ
ห้าสิบเอ็ดปีแล้วเป็นไงครับสุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์
ดีอยู่ครับคือ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ไหม
อยู่ดีมีแฮงอยู่ครับผม
พ่อสมบัติครับพ่อสมบัตินี่ฝึกหัดเรียนเป่าแคนตั้งแต่อายุกี่ปีครับเนี่ย
ครับ อายุหกขวบครับ
อ๋อตั้งแต่มือพอจับแคนได้ก็ฝึกเป่าเลย
ครับคือพ่อของพ่อนี่อยากจะให้พ่อมีอนาคตต่อไป คือพ่อเป็นคนสายตาไม่ดีอยากจะให้พ่อมีอาชีพต่อไปนะถ้าไม่มีอาชีพก็ไม่รู้ว่าเวลาท่านเสียจะไปพึ่งใครเหมือนกันนะพ่ออยากจะให้พ่อมีอาชีพติดตัวก็เลยฝึกแขนครับผม
ด้วยความห่วงใยของคุณพ่อของพ่อสมบัติ
ครับผมครับผม
ห่วงลูกว่าอยากจะให้มีอนาคตต่อไป
อนาคตต่อไปลูกครับผมครับผม
เลยสอนแคนให้กับลูกชายเพื่อที่จะได้มีอาชีพในอนาคตต่อไปเมื่อถ้าหากว่าวันนั้นคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับผมครับผม
พ่อสมบัติครับ
ครับผม
พ่อสมบัติเนี่ยเล่นเครื่องดนตรีเป็นกี่อย่างครับเนี่ย
เอ่อสองอย่างลูก
เล่นอะไรเป็นบ้างครับ
โหวตครับ
โหวดนี่คืออะไรครับ
โหวตมันเป็นดนตรีของอีสานครับเหมือนกับขลุ่ยนะลูกโหวตนี่ครับ
แล้วแคนล่ะครับนี่คือเป็นเครื่องดนตรีหลัก
หลักเลยครับแคนนี่หลัก
คือเรียกว่าเป็นของคู่กายของพ่อสมบัติเลยเป็นเครื่องมือทำมาหากินเลย
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
แคนเป่าเป็นเสียงอะไรได้บ้าง
เออแคนนี่เป็นเสียงหนึ่งก็คือมันมีหลายเสียงให้ดูนะผมพ่อจะสาธิตก่อนนะฮะ
เสียงทรัมเป็ตเสียงแซกโซโฟนแบบนี้เป่าได้ไหม
ทำเป็น นี่นี่แหละ ได้ครับผมเหมือนกับแตรทหารครับผม
เป่าแคนเนี่ยเป็นทรัมเป็ต
ครับเป็นเสียง
แตรทหาร
ได้ครับนี่
เอาเป่าเป็นเสียงทหารให้ผมฟังหน่อย
ได้ครับเอาเวลาทหาร
เสียงแตรทหารแล้วเอา
แตรทหารเนาะ
จะเอาตื่นนอนหรือเอาเข้านอน
เอาไหนก็ได้แล้วลูกจะเสนอครับผมเนี่ยนะเวลาเคารพอะไรเนี่ยนะครับผม
โอเคครับ โอ้ยืนตรงเลยนะเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ชีวิตที่ผ่านมาเคยเจอปัญหาเจออุปสรรคจนถึงขนาดที่ว่าเราจะเลิกเป่าแคนเราจะเลิกสอนแคนบ้างไหม
ไม่มีลูกไม่มีเลยครับที่พ่อผ่านมาไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับลุงมีแต่ชอบอยากจะให้ลูกให้หลานได้อนุรักษ์ดนตรีพื้นเมืองหรือพื้นบ้านนี่แหละไว้นะครับคือพ่อถ้าจะเนื่องแต่อุปสรรคมันก็ทำให้จิตใจพ่อเหี่ยวและจิตใจพ่อไม่มี สมาธิที่จะฝึกได้คือพ่อเป็นคนที่ยังไงล่ะไม่ยังไงล่ะชอบสนุกและอุปสรรคพ่อไม่มีครับไม่มีจริงๆครับ
ไม่ได้เป็นปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีอุปสรรค
อุปสรรคไม่มีอะไรครับผม
เพราะว่าคุณพ่อสมบัติเองชอบเสียงดนตรี
ชอบอยู่แล้วชอบ
ชอบเสียงแคนอยู่แล้ว
ชอบเสียงแคนตั้งแต่เล็กๆอยู่แล้วลูก
พ่อสมบัตินอกจากจะมาสอนเด็กๆในการเป่าแคนแล้ววันนี้พ่อสมบัติยังนำวงดนตรีมาทำการแสดงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วยครับไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน พ่อสมบัติครับการไปสอนให้น้องๆเป่าแคน
ครับผม
ในแต่ละครั้งเนี่ยพอสอนเสร็จก็จะมีการสาธิตการแสดงให้กับน้องๆได้ดูได้รับชมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจด้วย
ครับ ครับ ครับผม
แล้ว งานแสดงอื่นๆล่ะครับมีรับไปแสดงอะไรบ้างไหมครับ
ก็แสดงไปเป่าให้หมอลำกลอนเขาเรียกว่าหมอลำแคนเต้าเดียวหมอลำกลอนเต้าเดียวเขาเรียกว่าหมอลำกลอนประยุกต์เนี่ยครับผมครับ
ทุกครั้งเนี่ยจะไปกันสี่คนนี่ครบวงเลย
ไปกันสี่ครบวงเลยครับผมเต็มวงเลยถึงว่าไปไปสอนที่ไหนก็แล้วแต่ต้องไปเต็มวงเลยถึงจะคลึกครื้นดีครับ
พ่อสมบัติครับ
ครับผม
ขออนุญาตถามความรู้สึกของคุณพ่อหน่อย
ครับผม
คุณพ่อสูญเสียการมองเห็น
ครับ
ใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากับการใช้ชีวิตมีอุปสรรคมีอะไรที่เคยรู้สึกท้อแท้หรือผ่านมันมาได้บ้างไหม
ไม่มีลูกไม่มีเลยครับผมมีแต่ความสนุกคลึกครื้นและก็ความอยากจะให้ รุ่นหลังนี้ได้ถ่ายทอดวิชาพ่อไปแล้วก็ชีวิตพ่อก็ถ้าพูดตรงๆว่าไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรพ่อก็สุขจนทุกวันนี้ครับผม
ชีวิตของคุณพ่อนี่มีความสุขในการให้ความสุขกับผู้อื่นด้วยเสียงแคน
ครับ ให้ความ เสียงแคนนะครับผมไม่มีอะไรครับแล้วก็อยากจะถ่ายทอดวิชาไปให้เขาอีกทีหนึ่งให้เขาได้รับรู้จากพ่อไปพ่อก็ภูมิใจที่พ่อได้บรรเลงให้ คนทั่วโลกได้ฟังเสียงแคนด้วยการดนตรีอีสานครับผม
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ในสถานะใดของสังคมก็ตาม ขอเพียงแค่คุณมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีหัวใจที่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ สิ่งที่ได้รับกลับมาอาจจะไม่ใช่ค่าตอบแทนแต่มันก็คือความสุขที่ตีมูลค่าไม่ได้ อาทิตย์หน้ารายการแทนคุณแผ่นดินยังคงมีเรื่องราวและแรงบันดาลใจของการทำความดีมานำเสนออีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ